Honda Jazz ตัวท็อปสุดเหลือห้าแสนห้างวดแรกผ่อน ห้าพัน
ได้โปรโมชั่นอ่าสิบแลกแสนครับ
ก็คือเอาแบงค์สิบมาลดส่วนลดหนึ่งแสนออกยากไหม
ครับ ไม่ครับ
คนค้ำเหรอพี่
ไม่มีครับไม่ได้ใช้ครับ
ก็ซื้อคนเดียวเลยแต่เห็นว่าลูกค้าเป็นพนักงานบริษัท
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เหมือนที่บอกนะครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยไม่ต้องมีเครดิตก็ได้เงื่อนไขพิเศษนะ แต่ถ้ายิ่งมีเครดิตเองก็จะยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกอ่าขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับ อันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
ขอนแก่นครับ ขอนแก่น อยู่ขอนแก่นนะครับ
อ๋ออยู่ขอนแก่นเลยทำไมถึงตัดสินใจออกรถที่นี่พี่
ใช่ครับ รถสวยรถใหม่ครับพี่
อ่า
แล้วก็ดาวถูกครับ
แล้วถูกด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วเป็นไงได้โปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ได้โปรโมชั่นอ่าสิบแลกแสนครับ
ก็คือเอาแบงค์สิบมาลดส่วนลดหนึ่งแสน
ครับผม
ใช่ไหมครับ ออกยากไหม
ไม่ครับ
คนค้ำเหรอพี่
ไม่มีครับไม่ได้ใช้ครับ
ก็ซื้อคนเดียวเลย
ใช่ครับ
แต่เห็นว่าลูกค้าเป็นพนักงานบริษัท
ใช่ครับ
นะครับ เหมือนที่บอกนะครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยไม่ต้องมีเครดิตก็ได้เงื่อนไขพิเศษนะ แต่ถ้ายิ่งมีเครดิตเองก็จะยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวขอดูรถนิดนึงนะพี่นะ เดี๋ยวมาดูครับ Honda Jazz ตัวท็อปสุด ใครที่กำลังมองหานะ เหมือนที่บอกครับ ออกใหม่หกแสนเนี่ย น่าจะได้ตัวแจ๊สตัว low ใช่ไหมแต่มาหาป๊อปได้ อาร์ เอส ครับ แล้วเอาแบงค์สิบมารับส่วนลดหนึ่งแสนเหลือห้าแสนกว่าว้าวดีนะ แต่ได้ขับตัวท็อปนะ เบาะแดงไปด้วย ปุ่มสตาร์ทครับ มี paddle shift มีทุกอย่างครบชัดเจน ประมาณนี้ครับ ใครอยากได้งี้ไป ห้า คนแรกกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เลขห้าเข้ามาครับ Honda Jazz ตัวท็อปสุดเหลือ ห้าแสนห้างวดแรกผ่อน ห้าพัน คนแชร์ไปอีกหนึ่งหมื่นนะครับ อ่ะ แล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์
ศูนย์เก้าสี่ห้าสองหกศูนย์สามสองสี่ค่ะ หรือ add ไลน์มาที่ ไลน์ แอทสี่สี่สี่เอค่ะ
ขอบคุณมากครับ